ดูนะเอาผมเอากุญแจปุ๊บมันติดนะเห็นไหม อ่าสตาร์ทรถนะครับ เห็นไหมมิเตอร์ไม่กวาดกลับนะครับต้องแบบนี้นะ นะเดี๋ยวจะตัดท่อแล้วก็ต่อตรงท่อตรงนี้นะข้อนี้ต่อไม่ได้แล้วต่อข้อนี้ ข้อนี้เบอร์สามหกนะครับแกะแล้วก็แปะในถ้วย จะเห็นกาวอยู่ตรงนี้เห็นไหม เห็นนะ มันจะใส่มิเตอร์ง่ายเนี่ย มันดึงเข้าดึงออกง่ายไหมถ้าเราติดแค่ถ้าเราติดแค่ฝั่งเดียวถ้าเราติดสองฝั่งมันจะดึงไม่ออกอะเนี่ยมันดึงเข้าดึงออกง่ายเห็นไหมครับ เวลาเราปรับอะไรอะไรมันก็จะง่ายด้วยเขียวฟ้าเนี่ยเส้นเนี้ยมันสีเขียวหรือสีฟ้าไม่รู้เส้นเนี้ยเส้นนี้แหละไฟหรี่ ผมจะลองให้ดู นี่เห็นไหม ไฟหรี่เห็นไหมเอาปิด เปิดปิดเปิดเนี่ยไฟหรี่
เพราะนี่ คือช่วงเวลาเดียวของชีวิต ใส่ให้เต็ม ทุกความรู้สึก
และวันนี้ขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราด้วยนะครับ รองเท้านักเรียนเบเกอร์ เบเกอร์สั่งได้ดังใจ Nissan Navara นะครับเที่ยวที่แล้วถ่ายคลิปไปนะจำไม่ได้แล้วว่าถ่ายแล้วไว้ตรงไหนนะแล้วถ่ายใหม่ <laughs> เราจะมาติด วัดอุณหภูมิน้ำนะครับ อ่ามิเตอร์วัดอุณหภูมิน้ำนะเดี๋ยวจะตัดท่อแล้วก็ต่อตรงท่อตรงนี้นะ นี่เห็นไหม ข้อนี้ต่อไม่ได้แล้วต่อข้อนี้ ข้อนี้เบอร์สามหกนะครับมิเตอร์สามหกนะอ่ะเรามาดูข้างในก่อนตรงที่ผมแกะ ดูว่าเราจะต่อยังไงนะ เดี๋ยวผมเช็คก่อนปลั๊กอันนี้มันเป็นปลั๊กไอ้ที่เปิดฝาถังน้ำมันนะครับ เอ่อน่าจะมีไฟหรี่อยู่เดี๋ยวผมเช็คก่อนแล้วก็ ซื้อสายไฟเนี่ย ด้วยด้วยความที่ว่าเราจะเอามิเตอร์ไว้ตรงนี้นะถ้าเราจะไปลากฝั่งนู้นเราก็ต้องลากสายไฟยาวเราก็เดี๋ยวผมจะเอาตรงคอคอกุญแจเนี่ยแหละนะ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตรื้อแป๊บหนึ่ง เรามาประกอบอันนี้กันนะครับ ประกอบมันทุกคลิปอะ <laughs> จำไม่ได้ว่าถ่ายไว้ไม่ถ่ายอะ ต่อมันใหม่หมดอะ ใส่ขาก่อนครับ นะกาวก็จะให้มาสองอันนะครับไอ้กาวดำๆนี่เป็นกาวโฟมนะเอาไว้รองถ้วย ใช้อย่างนี้นะกาวโฟมเนี่ยนะตัดครึ่งก่อน เราใช้แค่ครึ่งเดียวนะครับถ้าเราใส่เข้าไปเต็มเส้นนะมันจะแน่นแล้วมันจะดึงมิเตอร์ออกยาก นี่นะครับเราใช้แค่ครึ่งเส้นนะ แกะแล้วแปะจากแกะแล้วแปะในถ้วยนะครับ เมื่อก่อนผมชอบแปะมิเตอร์นะผมว่ามันเลอะ แกะแล้วก็แปะในถ้วย จะเห็นกาวอยู่ตรงนี้เห็นไหม เห็นนะ มันจะใส่มิเตอร์ง่าย อันนี้ก็ หัวเนี่ย สังเกตดูข้างนึงมันจะมีบ่าเป็นหกเหลี่ยมนะครับรองน็อตนะอีกข้างนึงจะเป็นหัวกลมนะครับไอ้ข้างหัวกลมแล้วก็ใส่ฝั่งน็อตนะครับอีกข้างหัวที่เป็นเหลี่ยมๆแล้วก็ใส่ ฝั่งน็อตตัวเมียนะครับแล้วก็ไขให้แน่นนะ ไขเขาให้แน่นเลย แล้วก็ผมจะชอบติดอย่างนี้ ติดกับกระจกอย่างนี้ นะเดี๋ยวแล้วก็อย่างนี้ กาว แปะไปเลยแนะนำใช้นี้ ซื้อ สาม เอ็ม นะครับไอ้ที่มันแถมมามันแปะไม่ค่อยอยู่อยู่ไม่นานแล้วมันก็หลุด นะเดี๋ยวมันเสียเวลาต้องมานั่งแกะนั่งอะไรอีกเนี่ยใช้ สาม เอ็ม เลย ม้วนเล็กๆเขามีขายนะครับ เจ็ดแปดสิบ เอาเป็นเนื้อสีแดงนะอย่าเอาเป็นเนื้อสีขาวเอาไอไอไอเป็นสีขาวนะสีขาวมันเอาไว้แปะกระดาษนะครับ มันเอาแปะงานอย่างนี้ไม่ได้นะ คือมันแปะได้แต่แต่มันไม่ค่อยอยู่อยู่ได้ไม่นาน เอาที่แบบว่าที่ลอกมันเป็นสีแดงเนี่ย อันนี้แหละมันเป็นงานเอาไว้ติดกับงานพวกนี้ เรียบร้อย มิเตอร์ ลอกฟิล์มออกก่อนครับลอกไปเลย เสียบปลั๊กครับ แล้วก็ดันลงไป เนี่ย มันดึงเข้าดึงออกง่ายไหมถ้าเราติดแค่ถ้าเราติดแค่ฝั่งเดียวถ้าเราติดสองฝั่งมันจะดึงไม่ออกอะเนี่ยมันดึงเข้าดึงออกง่ายเห็นไหมครับ เวลาเราปรับอะไรอะไรมันก็จะง่ายด้วยแล้วมันก็ไม่ได้ว่าหลวมจน ไม่ดีนะเนี่ยมันกำลังดีโอเคอะไปเดินสายในรถนะครับ จะเอามิเตอร์ขึ้นมาติดข้างบนก่อนนะครับดึงอันนี้ออก นิสสันเนี่ยมันจะแกะยากนิดนึงเสาประตูเนี่ย เนี่ยกิ๊บแม่งเป็นเหล็ก เห็นไหม กิ๊บเป็นเหล็กต้องหาอะไรเข้ามางัด ดึงออกแม่งหัก อ่าออกแล้ว เนี่ยครับเห็นไหมผมบอกแล้วถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยดึงนะมีแต่ฉีกกับฉีกนะครับเนี่ยตรงเนี้ยมันจะแกะยากนิดนึง ไม่รู้เอาลงได้ไหม เอากิ๊บเอาออกจากกิ๊บได้ไหมออกไม่ได้ก็ไม่เป็นไรช่างมันเดี๋ยวเราอ้อมวกสายจากข้างหน้ามาก็ได้ ไอ้ วิธีถอดชิ้นนี้นะครับ เราถอดไอ้มือดึงฝากระโปรงเนี่ยมือดึงฝากระโปรงนะเราไขน็อตสองตัวนี้พอไขน็อตสองตัวเสร็จเราดึงออกได้เลยนะครับตรงนี้จะแน่นนิดนึงตรงนี้เป็นกิ๊บนะสองตัวนี้เป็นกิ๊บไม่ต้องตกใจนะครับดึงได้ นะแล้วก็ดึงตรงนี้พอดึงตรงนี้ออกเสร็จแล้วดึงปุ๊บมันก็จะหลุดมันจะคาตรงนี้หน่อยแล้วก็ดึงลงมาไอ้น็อตตัวเนี้ยไอ้คันเนี้ยมันปรับคอไม่ได้พอปรับคอไม่ได้เสร็จมันต้องไขนี่เลย รูน็อตมันอยู่ข้างล่างเห็นไหมมันปิด เนี่ยครับรูน็อตอยู่เนี้ยมันปิดอยู่นะ ปลั๊กอันนี้นะไอ้ปลั๊กไอ้ปลั๊กไอ้เนี่ยไอ้ที่ผมบอกเมื่อกี้ ปลั๊กไอ้ ฝากระไอ้ไม่ใช่ฝากระโปรงไอ้นี่ไอ้ฝาถังน้ำมัน ปลั๊กหน้าตาเป็นอย่างนี้ เนี่ยดูจากข้างหลัง นะดูจากข้างหลัง สีเขียวเนี่ย เขียวฟ้าเนี่ยเส้นเนี้ยมันสีเขียวหรือสีฟ้าไม่รู้เส้นเนี้ยเส้นนี้แหละไฟหรี่ ผมจะลองให้ดู ใช่ไหม นี่เห็นไหม ไฟหรี่เห็นไหมเอาปิด เปิดปิดเปิดเนี่ยไฟหรี่ เส้นนี้ เส้นนี้ใส่กาวนะเอาคู่นี้ก็ได้หรือคู่นี้ก็ได้ นะผมเอาคู่นี้ดีกว่า สายไฟจากมิเตอร์นะครับผมทำ mark ไว้แล้วนะ นี่ อันเนี้ย สีแดงผมต่อกับสายเหลืองไว้เป็นไฟหรี่นะครับแล้วก็สีดำเป็นกาวนะส่วนอันเนี้ย สีแดงต่อกับไฟตรงนะครับสีดำต่อกับไฟบิดกุญแจนะ ผมเตรียมไว้หมดแล้ว ไอ้ข้อพอเนี่ยมันจะมีน็อตสองตัวนะไขน็อตตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ข้างล่างตัวหนึ่งสามตัวโทษทีไอชิ้นเนี้ยมันจะแกะยากนิดนึงนะครับต้องงัดนิดนึงนะเพราะว่ามันติดเขี้ยว ปลั๊กที่คอนะครับนี่นะ ถอดออกมาได้นะครับถอดออกมาแล้วมาต่อข้างนอกนะเพราะมันชิดมันมันไอ้นี่ยาก สีเขียวเส้นนี้ เป็นไฟตรงนะครับเราเอาสีแดงเข้านะเดี๋ยวผมเอาไขควงทิ่มทีก่อน จำได้ว่าใช่นี่สีเขียวเนี่ยเป็นไฟตรงนะครับนะส่วนสีแดงเนี่ยมันจะมีสองแดงเห็นไหม เอาแดงเส้นเล็กที่อยู่ริมนะครับเส้นนี้นะเส้นนี้จะเป็น ไฟออนที่สตาร์ทแล้วไม่ดับนะครับ เส้นนี้นะเส้นนี้ไม่ใช่นะไอ้เส้น ไอ้เส้นตรงกลางนี่ไม่ใช่นะบอกก่อนนะเอาเส้นนี้นะ เพราะนั้นเอาเส้นนี้ ต่อสีขาวไอ้เส้นนี้ต่อกับไอ้ไฟตรงอ่ะไฟตรงอันนี้มันเป็นสีส้มมั้งนะโอเคเนาะเข้าสายเนาะดึงปลั๊กออกได้ดึงปลั๊กมาตัดต่อต่อเสร็จ คือไม่ให้ตัดต่อดึงปลั๊กมาแล้วก็ผ่าสายเข้าเข้าเสร็จแล้วก็เสียบคืนขึ้นไปนะครับ แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะ on กุญแจให้ดูนะแต่ผมยังไม่สตาร์ทนะครับพอดีอาผมยังทำงานอยู่ข้างหน้าเห็นไหม ถ้ามีคนทำงานอยู่เราจะไม่สตาร์ทรถนะครับเวลาจะสตาร์ทรถจะต้องคุยกันก่อนสตาร์ทรถนะอะไรเงี้ยจะได้รู้กัน โอเคตอนนี้มิเตอร์ขึ้นแล้วใช้งานได้ นะครับเรียบร้อยอันดับกุญแจครับ ดับกุญแจก็จะกวาดลง นะอ่ะเดี๋ยวเรารออีกทีหนึ่งลองงานข้างหน้าเสร็จก่อนเดี๋ยวเราจะมาสตาร์ทดูว่าเกจมันจะ หมุนไอ้นี่ไหม อ่ะมาอ่ะเดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทให้ดูนะครับว่ามันจะไม่กวาดกลับนะทำแบบที่ผมบอกนะอ่ะสตาร์ทรถนะครับ ดูนะเอาผมเอากุญแจปุ๊บมันติดนะเห็นไหม อ่ะสตาร์ทรถนะครับ เห็นไหมมิเตอร์ไม่กวาดกลับนะครับต้องแบบนี้นะ ใช้งานได้ละเรียบร้อย